แซ่บเอาแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยของกินแปลกประหลาดอีกแล้วเด้อมื้อนี้พี่น้อง อันนี้ก็คือ ก้อยปลาเด้อค่ะก้อยปลาทูนก้อยปลาแซลมอนซาแมนแซลมอนซาแมน แซลมอนแซลมอนแซลมอนแล้วก็ปลาทูนร่วมกันสองอย่างค่ะพี่น้องเคยเฮ็ดบ่แบบนี้ ยั่วยั่วยั่วเลยนะก้อยปลาเด้อค่ะพี่น้อง มาชิมนำกันเด้อมันสิแซ่บปานใด เฮ็ดเองกับมือเด้อค่ะข้าวคั่วพริกตำเองเด้อพี่น้อง มาอยากกิน ไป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 กินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวเจ้าถ้วยน้อยๆมามีข้าวเหนียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดีเป็นทางการจาก SL Lifestyle Denmark เด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้กะจุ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  อัน บ่มีข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยอยากกินอันก้อยปลาเนาะก้อยปลาก้อยปลาบ่แม่นลาบปลาเด้อพี่น้องก้อยดิบๆเด้อพี่น้องอันปลาทูนอัน ซื้อมาก้อนน้อยๆนึงเนาะอัน แพงๆแต่ว่าคนมันมักเนาะมันอยากเนาะอันเห็นอันผู้อื่นก็เฮ็ดกินก็อยากนำน้ำลายไหลอันนี้ SL ก็เลยจัดเองจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอันมันบ่มีข้าวเหนียวก็เลยเอาข้าวเจ้ามาถ้วยนึงเนาะมากินกับเนาะอันอยากกินไหม น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยมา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 ช่วยนำกันอันก้อยปลาอันแซลมอนกับอันปลาทูนสองอย่างร่วมกันเนาะทูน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 อันมาเบิ่งพี่น้องเห็นนำบ่ค่ะ หอมเด้อค่ะ ข้าวคั่วตำเองเนาะ คั่วคั่วอันบ่อยากพากพี่น้องเอ้ยอันมั่วอันเฮาอันไปเบิ่งอันไล่หมู่อยู่อันย่างเข้ามาจับอัน iPad เนาะอัน ไปทักทายหมู่อันเจ้าของก็ตั้งอันคั่วข้าวคั่วไว้เนาะ โอ้ย ไม่เขาเลยลืมเลยงงเลยพี่น้องเอ้ยมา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 กินก้อยปลานำกันปลาแซลมอนปลาทูนเนาะอันบ่มีข้าวเหนียวพี่น้องอันผักอะ อันแพนเพิ่นซื้อมาให้เนาะ อันได้สารพัดอันอย่างละนิดละหน่อยเนาะก็บ่ครบดอกเนาะหอมเปรย์ก็บ่มีเนาะเฮาก็แต่ว่าเฮาได้สะระแหน่อยู่เพิ่นซื้อกับสะระแหน่มาให้กำหนึ่งเนาะอยากไหมพี่น้อง ม่วนเนาะโอ้ยเสียดายบ่มีข้าวเหนียวพี่น้องบ่ได้อันมาข้าวเนาะข้าวเหนียวมีอยู่แต่บ่ได้มาบ่ได้หุงบ่ได้นึ่งเนาะอันบ่มีเวลา อันมื้อเช้าก็ไปอัน อิหยังก็ล่ะไปตรวจ อันโรควิวับเนาะเพราะว่าอันสิกลับไทยก็เลยต้องไปตรวจให้มัน ก่อนเดินทางเนาะก็ให้มันภายใน72ชั่วโมงเนาะ มื้ออื่นเขาก็สิตอบมาก็สิไปปริ้นมันออกมาเนาะเอาพี่น้องเอ้ยกินจั่งใดบัดทีนี้มันอันนี้มันกินกับข้าวเหนียวเนาะมัน ปลาแซลมอนเด้อพี่น้อง เฮ็ดก้อยปลาดิบเนาะอยากเนาะมาม่วนสวด ว่าไม่ ข้าวเหนียวเฮาก็ข้าวเจ้าล่ะ มาเด้อพี่น้อง กินได้ ติดเล็บ อาจจะเกือบเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปสิได้กลับไทยเนาะ กินกับข้าวเจ้ากินบ่เป็นพี่น้องเอ้ย มันต้องข้าวเหนียวตุ้ยเนาะ ว่าแล้วบ่ มา เฮาสิเว้าหยังกันแหน่มื้อนี้ บ่ต้องว่าเฮากินอย่างเดียวเนาะ แต่มันสิยาว บักถั่ว มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินก้อยปลานำกันเนาะ ผู้ใดบ่เคยกิน ผู้ใดบ่เคยชิมก็มาเด้อ แตงกวา ผักทุกอย่าง มีก็ต้องฟ้าวโละเอามากินให้เบิดพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นมื้อสุดท้ายเนาะ อยู่บ้านเนาะ มื้อฮือก็สิขึ้นเครื่องบินเนาะ แต่ว่าคลิปนี้สิได้ปล่อยบ่ <laughs> เพราะว่าถ่ายแล้วตัดต่อเสร็จมันโหลด มันจะใช้เวลาโดนพี่น้อง เนาะ ใช้เวลาโหลด มันโหลดบ่เข้าก็บ่ได้ปล่อยออกนะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันลางเทื่อ เอ้า คลิปนี้มันก็ 2-3 มื้อแล้วลางเทื่อเนาะ มันโหลดบ่เข้าพี่น้องจะว่ากันเด้อ เฮ็ดเสร็จแล้วก็ต้องปล่อยออกไปเนาะ ช้าแหน่ช้ามันเนาะ อันนี้ขิงเด้อพี่น้อง มักขิงสดค่ะ ม้วนมันรสค่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เนื้อปลาแซลมอน นุ่มบ่ต้องหยำนะพี่น้อง แล้วไปเมืองไทยเนาะ ซื้อไปเฮ็ดให้พ่อกินเนาะ เพิ่นบ่มีแข้วอยู่แล้วนะ เพิ่นสิบ่กินง่ายอยู่บ่ มันนุ่มเนาะ ว่านำบ่ โอ้ย ข้าวมัน อยากเป็นข้าวเหนียวเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินเบิดบ่ชามนี่ คือแซ่บแท้ อันนี้ก็ อันอิหยังกันล่ะ อันกระเทียมเนาะพี่น้องว้า เห็นบ่ ก้อยปลาพี่น้องเอ๋ย เคยเฮ็ดกินแต่อัน ตำใส่ส้มตำเนาะแล้วก็กินแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะน้ำจิ้มซาชิมิเขาแม่เนาะ ใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้ ลองให้กินก้อย ว่าเหม็นมาก โทษซื้อมาสดๆกรอบ ไว้โดนอะไม่เหี่ยวกินบ่ได้อะเนาะ อันบ่ อัน เนื้อปลาสองอย่างแต่ว่าปลาทูน มันสิเละกว่าคันเฮาคนๆๆใส่กันเนาะแต่ว่าคันเฮา ซอยอะมันก็เป็นตอนไผตอนมันเนาะ คลุก คลุกให้มันเข้าเครื่องเนาะ มันก็เลย บ่เห็นตอนพี่น้อง เนาะ ปล่อยคลิป6 นาที อัน มันบ่มีแนวสิถ่ายเนาะอันไปต่างจังหวัดก็บ่มีแนวอีหยังตื่นเต้นก็เลยถ่ายหน่อยเดียวเนาะพี่น้องแล้วอีกอย่างกินข้าวบ้านน้องชาย กินข้าวบ้านน้องชาย ก็ ถ่ายบ่ได้เนาะก็มันเป็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ถ่ายได้แต่ น้องก็ กับข้าว เนาะกับข้าวฝรั่ง กินแล้วก็โอ๊ย บ่อยากเว้าพี่น้อง มันอาหารเฮามันน่ะต้องมีพริกเนาะ คนไทยแหมแต่ว่าก็พกอันแจ่วไปนำอยู่ดอกพริก <laughs> เอาจั่งซี้เนาะ ว่า พี่จัง ไม่รู้ ที่เปลือก เพราะว่าเขาบ่ได้กินพริกอะ ท้องมันก็บ่เดินเนาะ อัน บ่อยากเว้า <laughs> ตอนกินข้าวเนาะเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าโอ้ เนาะ ท้องมันบ่เดินก็มันบ่เดินอีหลีเนาะ มันต้อง ขิง อันผักอิหยังผักชี ผักชี ผักชีจีนบ่ ก็เอิ้น เนาะ ม่วนขึ้น เนาะ หาตอนอันปลานั่นก็บ่พอพี่น้องเอ้ย เนาะ ทูน อ้ำบ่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  เนาะ ขยับเข้ามาอีกนิด กระชิดเข้ามาอีกหน่อยเนาะ ให้พี่น้องได้เห็น ตอนปลา คักเนาะ กินไปกินมาคือเผ็ดบัดตอนเฮ็ดชิมคือยังบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย แต่ว่า บักพริกเขาขั่วตำเองเนาะ มันก็ เผ็ด เผ็ดหอมหอมพี่น้องเอ้ยจาม ก็พกน้ำพริกตาแดงเอาไปทิ้งไว้บ้านน้องซะ มาเลยพี่น้อง โอ้แซ่บ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยให้ได้สิกินเบิดนี่มันคือเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้วแม่ มาเลย เขาเอิ้นว่าก้อยปลาแซลมอน ก้อยปลาทูนเนาะ ปลาสองอย่างเด้อพี่น้องร่วมกัน อย่างแซ่บเลย หมากอันนี้ก็ น้อยๆหน่อยหน้าหนาวแล้วเนาะ บ่แซ่บ บ่ มันบ่ค่อยมีรสชาติอิหยังหลายพี่น้อง นมน้ำมันเลย มา กิน พากันกระแตงกวาล่ะ กินหัวไชเท้าบ่ค่อยออก เนาะ หมักลัดที่ซะ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย หลายอย่าง มาเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย เกิดมาก็บ่เคยเฮ็ดกินจักเที่ยพี่น้องอัน สูตรนี่ สูตร SL ก้อยปลาแซลมอน กับปลาทูนะ โตบักยักษ์เนาะ มีแต่ตัวใหญ่ปลาฝรั่ง <laughs> แต่ว่าเอามาเฮ็ดก้อยเฮ็ด ลาบดิบเนาะอู้แซ่บขนาดโตพี่น้อง อัน เคยเห็นแต่อันคนไทยเขาเฮ็ดอันลาบปลาก้อยปลาเนาะ ปลาดิบอันแต่ว่าบ่ค่อยกล้ากินเนาะเพราะว่า ปลามัน ทั้งผล สกปรกเนาะ ย่าน หยัง คิดเอาเองเนาะ แต่ว่า ปลาเมืองนอก มันเป็นปลาน้ำลึกเนาะ เป็นน้ำทะเลลึกเนาะแต่ว่าปลาแซลมอน เขาอยู่ครึ่งทะเลครึ่งน้ำจืดเนาะปลาแซลมอน น้ำมันวางไข่มันก็สิขึ้นมันก็สิไปทางอันทางไปทางไหนมันมีน้ำตกเนาะน้ำไหลริมธารไปมันสิไปสะบัดไข่เนาะ สิขึ้นไปวางไข่ มา แต่ปลาทูน มันตัวยักษ์ๆคือจั่งปลาโลมาปลาวาฬปลาหยังซี้เนาะมันอยู่น้ำลึกคือกัน มันสะอาด บ่ง่าย แล้วก็ บ่มีกลิ่นคาวพี่น้องเอ้ย เหนียวนุบๆเลยเนาะ คันขยำขยำดีนี่ปั้นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ฝรั่งเขาบ่เฮ็ดกินแบบนี้เนาะเสียของของมันแพง เขาก็จะ ญี่ปุ่นก็ กินดิบแบบญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่า สูตร ฝรั่งทั้งยุโรปเขาสิเอาไปเฮ็ดสเต็กเนาะ แต่ว่าสูตรนี้เนาะ อย่าบอกผู้ใดเด้อพี่น้อง มันหากินยากเด้อ อยู่เมืองไทยก็เลยเนาะ เมืองไทยก็ต้องหามันสดๆ บ่ซั้นมันก็สิมีกลิ่นคาวเนาะ ปลาแซลมอน แต่ว่า นี่ซื้อมา สดๆ แต่ว่าส่วนมาก สิเอาไปตีแข็งไว้ก่อน ตีแข็งไว้จักคืนหนึ่งเนาะ แล้วก็สิเอาออกมาให้มันพอละลายน้ำแข็งพอหมาดๆ บ่ทันละลายเบิดเนาะ ก็มาหั่น มาสไลด์ มาซอยมันเนาะ มันค่อยได้เป็นตอนเนาะ กินไปเว้าไปครับ เว้า นี่ขนาดเครื่องบ่ครบเนาะ คันมีหอมเปรย์เนาะ แต่ว่านี่ก็สุดยอดแล้ว เพราะว่า พริกก็ตำเอง ข้าวคั่วเฮาก็คั่วตำเองเนาะ โอ้ เว้าเรื่องคั่ว คั่ว คั่วข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย มาจากเบิ่ง ไอแพด เห็นหมู่ไลฟ์พอดี ปล่อยคลิป เจ้าของก็มานั่งงุ้มเงื้อมงุ้มเงื้อมอยู่กับโทรศัพท์เนาะ กำลังทักทายกัน ลืมไปว่าเจ้าของตั้งกระทะไว้คั่วข้าว คั่วข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง ไหม้รอบแรก ได้เอาทิ้งเบิด เหม็น ได้เปิดหน้าต่าง ได้เปิดนั่น บัดทีนี้ก็ไปคั่วใหม่พี่น้อง บัดนี้ยืนเฝ้าเลยคั่ว หนีบ่ได้เลย <laughs> คัก มัวแต่เล่นโทรศัพท์ดีไฟบ่ไหม้บ้านเนาะ ว่าไหม้ หุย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  เอ้า มาเด้อพี่น้อง กินไปคุยไป คือเก่าล่ะ สไตล์ SL เนาะ สิรอดบ่บุ ย่านกลับมาตายบ่เด้อ ต้นบักกูดกับเปลี่ยนกำลังแตกหน่อใหม่พี่น้องแตกยอดแตกกิ่งใหม่ ใบมันโลนมันหนาวทนหนาวบ่ได้แล้วพี่น้อง ต้องเลี้ยงดูแลดีๆแล้วค่อยสิรอดอัน ผู้ใดเลี้ยงบ่เป็นนี่บ่รอดถ้าต้นบักกูดตายสถานเดียวพี่น้องเอ้ย แต่นี่ เคยเลี้ยงเคยปลูกมาแล้วเนาะอยู่รอดต้นบักใหญ่ ไปให้หมู่ละ มากินขิงเนาะพี่น้อง สมุนไพรเนาะ ผักทุกอย่างเนาะ โหระพอกโหระพา สะระแหน่ สารพัดเป็นคน มัก เนาะ อุ้ย ดีนะบ่เฮ็ดเมื่อวานเนาะมื้อพ่อมื้อเช้าไปหาหมอเนาะไปตรวจอันโรคเนาะ ก็อ้าปากมานี่กระเทียมเนาะพี่น้องว่านำบ่ฝรั่งบ่หงายหลังต่ำบ่ แบบแล้วพี่น้องเอาเลย ก้อยปลาก้อยปลาแซลมอนก้อยปลาทูน มาเด้อพี่น้องพี่น้องเอ๋ยกินข้าวบ่สวยแล้ว อิ่มแล้ว เฮ็ดไงพี่น้อง วางถ้วย วางชามวางกระปุก เดี๋ยวลาพี่น้องเนาะมันสิยาว ก่อนแรกอ่ะ ขอหยำหมักถั่วจักหน่อยก็เนาะ ว่าถั่วหยังถั่วแขกถั่วแขกถั่วเขียว ถั่วหยังก็ทำเนาะ ก๊อกสองมื้อแลง จักโมงแล้ว ยกแบบใดให้พี่น้องเบิ่ง กินเบิดเคิ่งหนึ่งพี่น้อง กินอีกเทื่อนึงก็สิกินเบิดอยู่ดอกเนาะ แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิยกให้เบิ่งว่าเจ้าของ เพราะว่าเฮ็ดหลายมือหนักคือเก่าล่ะพี่น้อง แตงกวา หั่นธรรมดา ธรรมดา ฝีมือแม่บ้าน SL <laughs> เอา เว้ามั่วหัวม่วน อัน พอปานนั้นเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาลากันเลยเนาะ อัน คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ อันคลิปนี้กับพากินก้อยปลาแซลมอนกับปลาทูนเด้อพี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้ SL นำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปละเด้อ ลาละเด้อพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเด้อ ดีใจหลาย กระแดะ เนาะ เดี๋ยวเขาสิว่ากระแดะ กระแดะ กระดัก กระแดะ กระดัก เว้าเล่นเว้าหัวอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง อัน คนมันเหงา ก็อยากคุย อยากหาเรื่องเว้า อยากหาเรื่องเล่น ปันเด็กน้อยเนาะ เฒ่ามากอะอยากเป็นเด็กน้อยแต่จังว่าเนาะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อ อันปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อ อันเจอกันเมืองไทยเร็วๆ นี้ อาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิป จนกว่าสิได้กลับถึงเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ จะว่ากันเด้อ รอเด้อ จะทิ้งกันเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยถึงเมืองไทย ค่ะ ขอบคุณน้องว่าน้องบ๊ายบายค่ะ เลิฟๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเที่ยวนะ